โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ ห้า มีจุดเริ่มต้นจากที่ตำรวจตระเวนชายแดนตั้งขึ้น เพื่อสอนหนังสือให้กับเด็กนักเรียนชาวไทยภูเขา โดยไม่มีงบประมาณใดๆสนับสนุน เดิมชื่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบำรุงที่ สี่สิบห้า ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านผาแตก ตำบลแม่สาย จังหวัดเชียงราย ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ทำการสอนโดยตำรวจตระเวนชายแดน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ก่อสร้างอาคารเรียน และพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ ต่อมาตำรวจตระเวนชายแดนได้ย้ายโรงเรียนมาตั้งที่หมู่บ้านผาหมี ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยพม่าประมาณ สองร้อย เมตร ได้วางศิลาฤกษ์ก่อสร้างเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้วยการคมนาคมไปมาสู่ตัวเมืองที่ยากลำบาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน เพราะหมู่บ้านตั้งอยู่บริเวณภูเขาสูงชัน เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จเยี่ยมราษฎรในหมู่บ้าน ราษฎรได้กราบบังคมทูลถวาย ขอย้ายที่ตั้งหมู่บ้าน มาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ห่างจากชายแดนไทยพม่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เพื่อความสะดวกในการคมนาคม จึงย้ายอาคารเรียนและบ้านพักครูมาสร้างบริเวณที่ตั้งอยู่ปัจจุบัน โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ ห้า ตั้งอยู่บนภูเขาที่มีทัศนียภาพที่สวยงาม ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ปกคลุมด้วยหมอกยามเช้า ภายในโรงเรียนมีมุมพื้นที่เล็กๆต่างระดับที่น่าอยู่ มีสวนเกษตรที่ปลูกบริเวณอย่างเป็นสัดเป็นส่วน เด็กๆนักเรียนเป็นลูกหลานชาวบ้านผาหมีที่เดินทางมาโรงเรียนเป็นกิจวัตร มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา มีครูประจำการ ครูจ้างสอน ครูจ้างประจำ ในการดำเนินการเรียนการสอนแก่โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ ห้า แห่งนี้ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ ห้า โดยมีการจัดการศึกษาอย่างทั่วถึง พัฒนาทักษะภาษาไทย อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม พร้อมคุณธรรม น้อมนำปัญญาเศรษฐกิจพอเพียง นำชุมชนมีส่วนร่วม พันธกิจเป้าหมายโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ ห้า หนึ่ง จัดการศึกษาระดับอนุบาลและประถมศึกษาอย่างทั่วถึง สอง ยกระดับคุณภาพทางการเรียนและสัมฤทธิ์ผลให้สูงขึ้น ผู้เรียนพัฒนาอย่างมีคุณภาพ สาม สร้างความตระหนักจิตสำนึกให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น พัฒนาสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ และมีทักษะการใช้ภาษาไทย ห้า ส่งเสริมผู้เรียนมีคุณภาพสมบูรณ์ หก ประสานชุมชนและทุกภาคมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ห้าแห่งนี้ พร้อมให้การต้อนรับแด่ผู้มาเยือนทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ